อ่ะ ตอนนี้เป็นยังไงน้องหนึ่ง
อ่ามันได้เหลือแกงไปต้มแท้
อ่ะ
ทั้งต้นเพิ่นก็ไปเนาะ
แมน
งามๆเลยจ้ะพุ่นโอ้ยหน่วยเพิ่นเป็นผัวเลย
ครับเลยพอน้องหนึ่ง
ห่วย
นะ
สร้างว่าแต่วินอาโธ่พุ่นน่ะยอดทางนั้นมาให้เบิ่งแน่หน่วยเพิ่นนั่น
สิบกิโล
สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมาพอกับน้องหนึ่งกับไอวินเนาะจ้า
สวัสดีครับผ ม สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าทุกท่านนะครับสวัสดีพี่ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับบานวิ่งกำเนิดนะครับในตอนที่สายของที่ไรน้องหนึ่งมื้อนี้
ของวันอาทิตย์เนาะจ้ามื้อนี้ก็ตรงกับวันที่สิบเก้าเนาะจ้าเดือนมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้า
ก็จะได้ออกมาให้มาหน้าสายมื้อนี้นะครับก็ อากาศหนาวเย็นนะน้องหนึ่งเนาะ
แม่นจ้า
สิบสี่ สิบห้าองศานะครับแต่เช้าพุ่นนะครับผมแดดออกมาก็ยังบ่ทันเช้าหนาวอยู่นะครับ มื้อนี้สิมาหาหยังแหน่น้องหนึ่งมื้อนี้
มื้อนี้ก็สิมานำให้น้ำนานก็สิมาเลาะเบิ่งหน่อไม้แล้วก็ผลไม้ป่าเฮานี่เนาะไอ้วินเนาะ
แม่นครับหาเบิ่งหน่อไม้หน่อมีแหน่เบิ่งบักม่วงปลานำแล้วนะครับไปลุ้นเบิ่งครับสิเหลือสิยั่งบ่นะครับเพราะว่าอยู่หาอยู่หน้า
สิได้สิมานบ่เนาะ <laughs> ป่าจ้า
แม่นครับปะครับ อ่ะเข้ามาก่อนนี่เป็นจังได๋น้องหนึ่ง
อ่ามันได้เหลือแกงไปต้มแท้
อ่ะจังลงไปเบิ่ง
อี หยุด
แถวเฮาเข้ามาที่แรกคุณครับนำกันหน้าพุ่นบัด มาถึงโน่นซะกัน นี่ครับแยงงามๆ
โอ้ยวันนี้ก็ต้องตัดออกหน่อยวินเนาะสิ แม่นเบิดเลยนี่ นี่ เป็นนอเป็นกอ
ไปทุบหน่อยหนึ่ง
ว้า ค่ะ
ต้มก็ได้ครับ ต้มจิ้มกับน้ำพริกแจ่วบอง
แม่นที่ละเนี่ย
เป็นหน่อไม้กิมซุ่งคือเก่าเนาะน้องหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะ
นี่หน่อไม้ชนิดนี้เพิ่นขนามถึงเพิ่นนี่เพิ่นสิมักออกยามแล้งหลายนะครับ หน่อมีบ่น้องหนึ่ง
นอนอยู่บ่เนาะมัน
บ่มีเวลามาถางนะครับ
พี่วินแล้วพี่ งามนี่ งามได้หลาย หักเอาเหงาเลยเพราะว่าไปถูกเอาน้ำเนาะ
แม่น ส่วนหน่อไม้ป่ายามนี้นี่สิบ่ค่อยมีดอกนะครับ ก็สิมีแต่พันธุ์กิมซุ่งนี่แหละครับมันเกิดในป่าเนาะ
แม่นจ้ะพี่ไอ้วิน ที่ไหน คนน่ะ ถอยลงมาเหลือเด้อ พี่
นี่น้องนี่
มันก็อ้วนขนาดตัวนี้
แดงงามๆ
หักออกเบิดเพื่อทางแบบนี้เนาะ
แม่น เป็นหลอบเป็นหลอบเพิ่นไปครับ จะได้เพิ่นหน่อยแห้งหลายก็ ในทางออกนั่นน้องนึงเป็นใบเลย
ลอย หน่อยแห้งหลายก่อนสิบ่หักเอากับบัดยามปอกหน่อยวินเนาะ
นี่เพิ่นสิแตกใบขึ้นแนวนี้ครับนี่
มันยามปอกสิปอกอย่างแน่เลยเนาะ
แม่น แตกเป็นใบแนวนี้ก็สิเป็นลำน้อยๆได้ครับบัด คันแหนงหน่อยแนวนี้เนาะน้องนึง
แม่นจ้ะ
แต่ว่าเป็นนอใหญ่ครับจึงสิลำใหญ่
สิมาเบิ่งฟังสิ อืม อวบอวบ เสือเก่าเนาะ ตัวได้ใหญ่ๆโอ้นั่นดิ
อยากเบิ่งน้องนึง
นี่ไอ้วินสองอันนี่ได้อยู่เลยเนี่ย พ่อแม่พี่น้องเพิ่นว่าเก็บไว้เนี่ยอันหน่อยๆเพิ่นขนาด นออันยังเก็บเอาอยู่น้อยๆเพิ่นว่าเอาไปทุบเสียบอยู่งามนี่ว่าซั่น ตัวนี้ก็หน่อยโพด <laughs> เหียเลย นี่
นะครับสังล้างนี่แนวนี้แหละ
โอ้ยได้กันแน่
คือมองเพิ่น ลำเสมอกันนะครับ
งามเลยเนาะ
แม่น
พี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยังเห็นจำปอมอยู่นี่ น่ะตีละมันอ่อน ยับมาพี่ยับมา โว้ย สิได้แกงหน่อไม้หอนๆได้มั้ยนี่
นี่นี่ อ้อมไปทางบนบ้าน
จ้ะ
อากาศมื้อนี้ก็ ยังหนาวเย็นอยู่เด้ครับ
โอ้ย ว่ากูเกินว่ากำลังสิเศร้าเนี่ยเนาะไอ้วินเนาะ
สิบห้าองศานี่
พี่พี่
แต่ว่าบ่มีลมนะครับหมอกค่อนข้างหลายครับย่อยใส่ขาเลย
แห้ง อันนั้นแห้งเนาะไอ้วินเนาะหน้าเย็นแห้งนะเหมือนเสาร์นี้เนาะ
แม่น แต่ว่าเฮ็ดบดนี่ก็จอบแล้วจอบอีกอยู่นะครับ
ยังบ่ทันมีผลนะพี่รู้นี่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 
<laughs> ไปเลย
นี่ โอ
เออ้ดีนะครับ
ย ของแท้ตัวนี้ขาวคุณพูน
เอาเจ้าปีบาน ไปเบิ่งไกลๆครับบ้าน
อืม
ใช่นี่แหละน้องนี่
แต่ที่ละมือกล่องว่าทันมือ
เอ้ยโยนมาพี่บาน
บ่คือเฮ็ดปานใดได้ไอ้วินขนาดก็ใหม่
ปอกได้บ่รุ่นนี้
นี่ตอนดุนนี่ได้อยู่นี่ นี่ หาเอาแต่รุ่นปอกได้ไอ้วินกระปอกได้เบิดสุรุ่นอยู่ดอกแต่ว่าเอาตัวเพิ่นแต่หลายใบเนาะ
แม่น
นี่ จังสีนี่ได้อยู่ นี่ นี่ เอาไว้ใส่นี่ คุณดีอยู่เถอะ ง่ายๆก็ไปสัก
อยู่กลางกอเห็นบ่เนี่ย
โอ้โหใหญ่ๆเลยตัวนี้
นี่เห็นบ่เอาพี่ก้อน
เห็น
เห็นใหญ่ละก้าวใหญ่เลย
แต่เห็นใหญ่เอาเลย นี่
นี่นะครับ เลือกก็เลือกยากเลยครับแนวนี้นี่
แม่นขน่อยปวดของ อ่ะซ้ำ ทางขางบนไอ้วิน
อยู่ข้างโกบกม่วงนี่ บกม่วงเกิดกลางกอไผ่เลยนะครับ แต่ว่ากอไผ่แล้วครับโอ้ป้าเพิ่นนั่นหนึ่ง
แม่นอู้คนน่ะ เอาเดี๋ยวนี่เล่มมาแถวนี้ก็
นี่
หัวซุปตรงนี้เท่าไหร่บ่าย โอ้โอ้โอ้ ดีป่ะ เอาบาทนี่
ไปไปเบิ่งอยู่นี่เด้อนึง ได้อีกกันเด้อ พี่อีกพี่วนมาพี่อีก
เอาสวยมันเอาน้ำใหม่มาเบิดกันบ่ บัดยามทางทางทางเบิดได้หนิ
นี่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 อันนั้นมันนี่
โอ้ยนี่นี่ทำงานที่ไหน
ต้มใส่ถุงไว้
โอ้ยไอ้วิน
ปอกต้มไปฝากพี่ฝากน้องนี่ก็
น้ำใหม่สดเนาะ
เสียบปัญญังครับ โดยเฉพาะทางต่างจังหวัดคือกรุงเทพกรุงไทยเนี่ยนี่ครับ
นี่จ้ะ ส่วนมากบ่ค่อยได้กินในหน่อไม้สดเนาะ
แต่สิมีกันนั้นอย่างหนึ่งแต่ว่า
เราก็สิสูงอยู่เด้น้องนึงว่าราคาเพิ่นเนาะ
<laughs> น้ำตลาดอีสานตลาดลาวเพิ่นว่าเนาะ
อ่ะ
ไปบ้านไปเบิ่งกออยู่กันหน้าเพิ่นบ้าน นี่แหละนะครับสภาพให้สภาพหน้าบาวินหลังจากเมื่อวาน ไปอำเภอเดชอุดมนะครับมื้อนี้ก็ลบมาอำเภอบุญทลีคือเก่านะครับผม มาเบิ่งหน่อไม้หน่อมีนะครับ พุ่นนะครับเสียงรถเสียงหยังก็อยู่โรงงานยางพุ่นแล้วนะครับ โรงงานซื้อขี้ยาง พุ่นละอยู่ทุ่งนาพุ่นนะครับ แถวหลบไก่พุ่นหลังจากเอาอยู่แถวเทียงนาแล้วนะครับผม มีบ่ล่ะน้องหนึ่ง
โอ้คุณเด้วิน โอ้ยมีอยู่ไอ้วินพอได้ตื่มกันอยู่
แต่ว่าตัวนี้มาแต่งไว้นะครับ ใส่มีดเลยนะครับมื้อนั้นครับน้องหนึ่งหักบ่ได้ถ่ายเบิ่งนะครับ
แม่นจ้ะหางขึ้นมา
บ่ได้เอาเลื่อยมานะครับมือมาเจหาเห็ดแต่โดนแล้วล่ะนะครับ
หางไว้อู้บ่แม่นสิบห้ามื้อแล้วบ่ไอ้วิน
เครื่องเดือนแล้วกันว่าเป็นเดือนนะครับ
เนาะ
อ่ะ พื้นที่ค่อนข้างลาดชันนะครับ ตัวนี้แหนงใหญ่ก็กอหลายเนาะ
โอ้ย
คันเพิ่นออกบ่หลายก็สิแหนงใหญ่แนวนี้แหละครับ คุณนะ
อวบๆเลยเนาะ
แม่น คงสิแทงไม้ลายได้หนึ่งหนึ่งแนมเบิ่ง
เอ้ยให้เพิ่นมาโลดให้เพิ่นใหญ่ๆงามๆอุ้ย กับตึกหน้าผาก พี่ ฟังฟังพี่ ตัวนี้เห็นตะปุอยู่เลย โอ้ยไอ้พี่ นี่ อึ๊บ เต็มตาตัวไอ้วินบาดนี้
อยู่นี่ก้อนหนึ่งนะครับอยู่ในใน
ตัวนี้บ่หลายปานใดไอ้วิน
มีแม่นบ่
นี่อยู่น่ะ
ลงไปพุ่นครับเพราะว่า ค่อนข้างชัน ถือหัวตากล่องได้น้องหนึ่ง <laughs> งาไผ่แห้ง
หาก่อนเพิ่นสิยาวก่อนหมู่ไอ้วิน ว่าสิปงหลายอยู่ตัวนี้พุ่น โอ้ จะเป็นกรรมพุ่นเด้อ โอ้ย กูกังแต่บัดสิขึ้นนี่ล่ะเด้อบาดนี้
จองกบเฟืองขึ้นมาตรงนี้
โอ้ย โอ้เต็มตาอันเนี้ย อึ๊บ
กินอยู่เฟือง
เอา
เฟืองสุก
เป็นหน่วยอยู่ตัวนี้โอ้ยบ่กินดอกสมปานนั้น
เอาเฟืองสุกหวานได้ตรงนี้
เอาบักฟังซุกไปไฟเขา หอมอยู่ไอ้วิน
หวานบ่
โอ้ย
สมบ่ ไปน้องหนึ่งสิพาไปใช้บาน
คุณได้วินบักม่วงปลาที่บัด
ไปลงไปหัวหน้าพุ่นนะครับ ไปเบิ่งบุกม่วงปลานะครับบานมาสุดก่อนมาเอาเทื่อนึงแล้วนะน้องหนึ่งเนาะ
แม่นจะสุดนี้ก็สิใหญ่พอดีแหละแล้วเนาะ
แม่นแต่เข้ามาเก็บเห็ดเป็นหน่วยวันใหญ่แห้งได้เลือกเอาอยู่ครับ
ไอ้วินพายกับตาหน่อใหม่เด้อ
ไป เอาไปนี่ก็ได้น้องหนึ่ง
เอาไปพุ่นละ
ไปพุ่นเลยบ่ มาหอดน้องหนึ่งก็ทำทาแล้วครับ แม่นได้พระสามหน่วยบ่เนาะครับผมว่า
ได้สองแล้วเด้อนั่นเด้ลงมาแล้ว
นะครับ พุ่นน้องหนึ่งว่าครับพุ่น เดี๋ยวผมจะสู้ให้เบิ่งอีกครับมื้อนี้ มามื้อนี้หน่วย
อู้ดกใหญ่แห้งแล้ว
โอ้ ยพุ่นนะครับ
หลายแห้ง
พุ่น
ไปมาถึง
หน่วยบักม่วงป่า อ่ะเนี่ยน้องหนึ่งคือว่างใหม่ไว้ใช่
เปลี่ยนตาแล้วได้วินบาดนี่
สิได้คืนเอาแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะคืนเอาดีกว่าจังสิทันเวลา
ไปเงี้ย ไปเงี้ยมาแล้วคือสิต่อย
ห้างมดแดงก็สิบ่มีหรอกนะครับเบิ่ง
บ่มีดอกไอ้วิน
เก็บออกได้เดี๋ยวจะกระตาใหญ่
เดี๋ยวสิ
ใส่ม่วงปลา
จังสิเงินให้เนาะ
เดี๋ยวกระตาจะเอาเงินเด้อ
เดี๋ยวจะเอาไม้ไผ่ อืมขึ้นให้เอา มันก็มีหมดพอ แดงบ่ไรวิน
โอ้ยบ่มีแต่หน่อยม่วงเต็มอยู่นี่
เอาได้สนะเดี๋ยวเจ้า กระตาขึ้นไปให้
เจ้า โยนไปทดสอบแสงหนึ่ง
อุ้ยอย่าโยนอย่าโยนงามเฮง ไปหันละ เอาเจ้ากระตาให้ได้บาทนี่
มาเอากระตาขึ้นมา นั่งทาหนึ่งหนึ่งที่สินอนรับแล้ว
บวชแท้ เห็นว่าบ่ได้ขึ้นน้ำก็ได้ เอาทั้งพี่
พี่มาทางพี่ก็ได้
แต่กูเงี้ยขึ้นยังสีเสียล่ะ
ทางนี้ได้งวกหลัง นะ
เอา
โอเค จักหน่อยจังขาครับ เข้าบ้าน
อู้งามเฮงหน่อยวินเนาะ ป้าดหูหน่วยเป็นส่วนสองเลย เห็นน่ะ เอา คอยเก็บใส่กระตาจับดีๆเด้อผู้อยู่ถึง
บ่สูงซ้ำต้นทุเรียนเนี่ยตรงนี้
อุ้ยมาสร้างว่าแต่
ต้นทุเรียนเพิ่นขึ้นอยู่แถวภาคใต้แถวระยองแถวจันทน์
ให้วินเพิ่นสำนานได้น่ะเพิ่นสำนานทั้งทั้งอากาศเพิ่นนั่น
เอ้ยก็ลูกคนป่าคือกันล่ะอยู่ป่าอยู่ดง กกบักสะตอสูง
โอ้ย ตรงหนึ่งนี่หัวใจวาย ฮะ โหนะโอ้ยหน่วยเพิ่น
ไว้น้ำไห้น้ำหน้าก็ได้เนาะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะเดี๋ยวนี้บ่ค่อยหลายแล้วได้หน่อยวินเนาะ โหนะโอ้ยเป็นพวงเลยจ้ะงามๆเลย ดกแห้ง
สดๆจากต้น
จ้ะ เอาเอา
อยากยังหากินเอาล่ะครับน้ำมันนอกมันหน้าเฮา
ไข่เด็ดแนวนี่บ่ซ้ำบ่ยั่งหน่อยวินเนาะ
แม่น
งามๆเลยจ้ะพุ่นโอ้ยหน่วยเพิ่นเป็นผัวเลย เอาเก็บไปวินคอยเก็บ ผู้อยู่ใต้ก็สิให้กำลังใจเอาดอก
อะไรเยอะ <laughs>
<laughs> บ่ทั้งถึง
เต็มเลยได้หนึ่งหนึ่งไง เดี๋ยวเอาอีกกัน
เต็มก็ลงมาเท่านั้นได้ผู้ตั้งไต่ถาบอย่างเดียวได้นี่ ค่อยๆเด้อค่อยๆจับ
ก็
เอานี่ก็เอาซ้ำ ไปพวกกินแจกลูกแจกหลานหน่อยวินแจกพี่แจกน้องเนาะ
แมน
ทั้งต้นเพิ่นก็ไว้คือเก่าสุกไก่เพิ่นโรยลงมาเป็นพันธุ์ต่อไปเนาะ
แมนราคามีคนอย่างไรไปปลูก เป็นพืชเศรษฐกิจอย่างดีได้ครับเดือนนี้ครับ
แม่นจ้ะ
เพราะว่า บางมันบ่เป็นตลอดนะครับบางปีก็เป็นบาง ปีก็บ่เป็นในบางต้นแต่ว่าต้นนี้เป็นตลอดนะน้องหนึ่ง
ต้นเพิ่นนั้นมีอยู่แต่ว่าหน่วยเพิ่นบ่บ่มีเนาะ
ต้นนี้เป็นทุกปีครับ
แต่ว่าต้นนี้เป็นคู่ปีอยู่ปีน้อยปีหลายแต่ว่าปีนี้ดกเติบเนาะไอ้วินเนาะ
แม่น
โห บางทีละจ้ะพี่น้องพูดเป็นก่อนๆอยู่ หลายคักอีหลีเด้อจ้ะจับดีเด้อไอ้วินเลย
หักก็เลย
เอาละเลย
เรื่องมันก็แตกอีก
เอาวันนี้สิได้ไปถาหับนิดหน่อยวินเนาะ
ไปตาหาเพื่อนน้องหนึ่งมา
จ้ะ
อ๋อลมเป็นขางแห้งนี่ดิ ไปตากัน
จับดีๆเด้อ
อยากมาหับทางที่ได้บาน
จ้ะ
เห็นบ่ตาหนึ่งหนึ่ง
เห็น
ที่มันใส่กัน
เอาแล้วเด้อจ้ะ
ง่าย
อ่ะเรียบร้อยเนาะ
โอ้ หับเลยพอน้องหนึ่ง
ห่วย
นะ
สร้างว่าแต่วิน
หับทั้งตาเลยบ่
<laughs> อ่ะเอาลงมาวันนี้
อ่ะ ขาหับ
จ้ะ
มาเด้อ
วินก็คอยลงมาดิล่ะคอยลงมา เออ
ถอยถอยคอยถอยไป
เดี๋ยวเอายับไปอีก
เออให้ไม้ค้ำต้นเพิ่น
เออ
ละ ใส่วิธีเอา พายลงเลยดีกว่าเด้อน้องหนึ่ง
โอ้ยอย่าพ่ายถอยวินนัก ดิ โอ้ยวิธีลงกับมีคือกัน วิธีขึ้นยังมีเนาะ
ลุ่นน้ำกันครับพ่อแม่พี่น้อง สิตกบ่นี่
นั่น อ่า เรียบร้อยแล้วจ้ะ กระตากะนอนทาแล้วจ้ะ แต่ว่ารับรองว่าบ่มีหมองซ้ำเนาะจ้ะเนาะพุ่นน่ะ เอาถ้าเบิ่งผู้เพิ่นเอาลงมา มาแล้วจ้ะ พี่น้องว่าท่าชาติ <laughs> มาแล้ว พุ่นนะ อ้าวถึงที่หมายางปลอดภัยจ้ามื้อนี้
อ่ะมาเบิ่งหนึ่ง
จ้า
เก็บใจเนี่ยหนึ่ง
เอาจังเก็บ เอาไปให้ผู้เก็บได้หย่อเอา <laughs> โอ้ย
ปัญหาความไม่สาวได้หนึ่ง
เป็นยังไงวิน
เรียนหมุนมา
โอ้ยน้องหนึงบ่แม่น
หามความ
บ่แม่นแต่ขวมเลยไอ้วินบางหันนั่น
หามความไม่สาวครับหลอดหูเข็มพุ่นนะ
<laughs>
มุ่นเป่าน้ำหอนนะครับให้เย็น นี่เราหยอกกันนะครับบ่มีดอกครับมุ่น
อะไรล่ะ <laughs>
นี่เอาเบิ่งนะครับ
เอ้ยย่อขึ้นเบิ่งไหลวิน
ผลงานสดๆจากป่า
ปาดโถพุ่นน่ะย่อทางนั้นมาให้เบิ่งแน่หน่วยเพิ่นนั่น
สิบกิโลอยู่ประจักคือ
<laughs>
นี่นะครับ
พุ่นน่ะ งามๆเลยเด้อจ้ะพุ่น
หอมขนาด แต่ว่าต้องเอาไปแช่น้ำเกลือก่อนนะครับถ้า สำหรับผู้อันแพ้เพิ่นก็มีแพ้ยางเนาะ
ผู้เฒ่าเพิ่นว่าปากเปื่อยหน่อยวินเนาะ
แม่นแต่ว่าก็บ่รุนแรงนะครับ
แม่นจ้ะเอ้า
แต่ว่าผมนี่ไปหอดพาเอายางเสร็จเลยครับแล้วก็กินเลยครับ
ไอ้วินนี่กินได้เลย
แซ่บ
จ้ะ
อ่ะนี่แหละนะครับผมสำหรับมื้อนี้นะครับวันอาทิตย์
ยกโปคือกันไอ้วินเพราะว่าบ่ได้ขึ้น
<laughs> วันอาทิตย์ที่สิบเก้ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้นะครับก็พามาไฮ่มานานะครับ มาเบิ่งบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา ยามแลงนะครับ เอาหน่อไม้กับบักม่วงป่านะครับมื้อนี้น้ำหัวไร่ปลายนานี่แหละธรรมชาติบ้านนา อยู่อำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีนี่แหละนะครับผม เป็นไร่เป็นป่าเป็นหัวเป็นสวนไปนะครับทุกมือ บ่ไกลนะครับจากป่าเห็ดนะครับนี่ผลนะครับป่าน้องจองห้องไห้หันก็ หกเจ็ดร้อยเมตรนี่แหละนะครับ
อนุรักษ์ความเป็นป่าคือเก่าหน่อยวินเนาะ
แม่นก็คงเหลือเป็นป่าน้ำไห้น้ำนาอยู่แนวนี้แหละครับ ไปครับไปเบิ่งผลงานโดยรวมเลยครับน้ำหนึ่งมื้อนี้นะครับผม เป็นจังไดน้องหนึ่งมื้อนี้
มื้อนี้ได้ของป่าสองชนิดได้วินมื้อนี้
มาเบิ่งอันดับแรกนะครับ หน่อไม้
หน่อไม้จ้ะเป็นหน่อไม้กิมซุ่งน้อยวินเนาะ
แม่น
ก็ยังอยู่ป่าอยู่เพราะว่าอยู่หน้า
<laughs> ตัวนี้ครับ
ตัวนี้เป็นผักม่วงป่าจ้ะ
นี่นะครับผม เต็มสองตาเลยนะครับทั้งสองอย่าง
ตัวนี้พูดเลยเลยวิน
พูนหล่นเลยนะครับ <laughs> สำหรับมื้อนี้นะครับผม
แม่นจ้ะ เอาแล้วนะจ๊ะพี่น้องสำหรับคลิปมื้อนี้น้องนึงกับไอวินก็พาพี่น้องเลาะทงเลาะไฮเลาะหน้านอกจากมื้อนี้น้องพามาเอาหน่อไม้แล้วก็บักม่วงปลาจากกลับมาบุญทลิกมาเล่นทั้งโคกเด้อจ้ะมื้อนี้ถ้าไปบันอำเภอเดียนนี่สิเลน้ำแล้วก็ปลาขอนแน่นอกจากนอกขึ้นมามื้อนี้ก็ได้หน่อไม้กับบักม่วงปลาหมานคือเก่าจ้ะพี่น้องรุ่นสองตาเลยเนาะจ้ะเนาะสำหรับคลิปมื้อนี้ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์เด้อจ้าถึกใจอย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดติดตามน้องนึงกับไอวินเด้อจ้ะเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้ะเนาะว่าน้องนึงกับไอวินจะพาพี่น้องไปหาอยู่หากินแนวใดแต่ละมื้อเนาะจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีจ้า พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า
เอาละนะครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม สำหรับการมาไฮ่มานาวันนี้นะครับ เข้าป่าคือเก่าแล้วนะครับป่าหัวไฮ่ปลายนา มาหาหน่อไม้ หาเอาบักม่วงป่านี่นะครับผมในวันอาทิตย์ที่สิบเก้ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่ก็ ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับผม แถมก็ยังมีแนวเมื่อฝากเมื่อตอนผู้อยู่บ้านนี่นะครับผมใครก็มาซื้อๆมาเป่านะครับ มาให้มาหน้าก็ได้ของมาฝากเมื่อตอนผู้อยู่บ้านนำนะครับผม ก่อนจากกันนี้นะครับขอขอบคุญขอบคุณทุกกำลังแรงใจจากพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับผมจากพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่าน ที่คอยแนะนำและก็ติชมให้กำลังใจเข้ามาในรายการนะครับผมผิดพลาดประการใดหรือว่าตอบคอมเมนต์ช้าบ่ทันใจกราบขออภัยพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านไว้นำอีกอย่างหนึ่งนะครับผม ขออำนวยอวยชัยให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ผู้ขาทุกท่านที่เขามารับชมคลิป จงประสบแต่โชคดีโชคหมานอย่ามีโรคภัยร้ายใดๆมากำกลายสุขทั้งด้านร่างกายและก็จิตใจคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาร่ำรวยเงินทองมั่งมีสุขียิ่งๆขึ้นไปนะครับผมสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมพบพ้อกันมื้อใหม่คลิปใหม่ครับ ไปน้องหนึ่งห้าบาน
กลับบ้านไอ้วินบ้านนี่